เคยไหมที่คุณฝันว่าห่าน เคยไหม ที่คุณฝันว่าฟันหลุด ลีบางครั้งฟันหน้าที่หลุดออกมาจากปาก บางครั้งฟันซี่หลังที่ร่วงลงมาอย่างช้า เสียงร่วงของฟันนั้น บางคนเชื่อว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ฟันธรรมดา แต่เป็นลางบอกเหตุ ตามความเชื่อไทย การฝันเห็นฟันหลุดหมายถึงความสูญเสีย โดยเฉพาะการหนุนที่ขวสุดานเสียคนในครอบครัว หรือคนที่ใกล้ชิด ยิ่งฟันที่หลุดนั้นอยู่ด้านหน้า ก็ยิ่งส่งผลไปถึงญาติผู้ใหญ่ หรือบุคคลสำคัญในชีวิต แต่หากเป็นฟันด้านหลังอาจเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูง หรือเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวันที่อาจมีการเปลี่ยนแปลง นอกจากนั้น บางครั้งการฝันเห็นฟันหลุดยังสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เช่น การการเริ่มต้นใหม่ หรือการเผชิญกับความกังวลในอนาคต นักจิตวิทยาก็มีความเห็นว่า ฝันเห็นฟันหลุดอาจเกิดจากความกดดันที่ซ่อนอยู่ หรือความไม่มั่นคงในตรงตัวเอง แต่ไม่ว่าฝันจะมีความหมายเช่นไร ความฝันคือสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่การเผชิญหน้ากับชีวิตจริงต่างหาก ที่เราสามารถลดกำหนดมันได้ ตามความเชื่อไทย การฟันฝันเห็นฟันหลุดหมายถึงความสูญเสีย โดยเฉพาะการเสียคนในครอบครัว หรือคนที่ใกล้ชิด ยิ่งฟันที่หลุดนั้นอยู่ด้านหน้า ก็ยิ่งส่งผลไปถึงญาติผู้ใหญ่ หรือบุคคลสำคัญในชีวิต แต่หากเป็นฟันด้านหลังไอ้ข้องกับเพื่อนฝูง หรือเรื่องเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน ที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงทรงยงควรหานอกจากนั้น บางครั้งการฝันเห็นฟันหลุดยังสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เช่น การการเริ่มต้นใหม่ หรือการเผชิญกับความกังวลในอนาคต นักจิตวิทยาก็มีความเห็นว่า ฝันเห็นฟันหลุดอาจเกิดจากความกดดันที่ซ่อนอยู่ หรือความไม่มั่นคงในตัวเอง แต่ไม่ว่าฝันจะมันหมายฝันสูงและความหมายเช่นไร ความฝันคือสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่การเผชิญหน้ากับชีวิตจริงต่างหากที่เราสามารถกันได้ที่เราสามารถกำหนดนิอยู่มันได้